ก็อยากรู้ไหมครับว่าทำไมทักษะกีฬานะครับ มันถึงมีความยากมากกว่าการมี Sixpack นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะตอบคำถามให้แบบชัดเจนนะครับ ก็คือ นักผมยกตัวอย่างนะครับ กีฬาฟุตบอล นักฟุตบอล 11 คนในสนามนะครับ ทุกคนก็รูปร่างคล้ายๆกันหมดนะครับ หุ่น lean ๆนะครับกล้ามไม่เยอะสายเป็นหุ่นสาย endurance นะครับ นักฟุตบอล 11 คนมี Sixpack หมด เพราะว่า วิธีการฝึกระบบการกินระบบการฝึกนะครับ ของนักกีฬามันก็คือ เหมือนกันนะมันก็เหมือนกัน speed endurance agility strength power อะไรแบบเนี้ยแต่ละชนิดกีฬานะครับ รูปร่างมันก็จะคล้ายๆกัน คุณเห็นไหมโรนัลโดเซอร์จิโอรามอสก็ เนย์ม่าร์เมสซี่นะครับ ตอนเขา peak ๆนะครับมูฮัมเหม็ดซาลาห์ก็รูปร่างนะครับ ก็จะคล้ายกันนะ ก็คือ lean ๆกล้ามไม่ใหญ่ ดังนั้นคุณจะเห็นนะครับ คุณนักกีฬาก็จะคล้ายๆกันหมด ทุกชนิดกีฬาเหมือนกันหมดครับบาสเกตบอลวอลเลย์บอลว่ายน้ำเห็นไหมมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับ นักกีฬานะครับ แต่ผมบอกเลยว่า แล้วทำไมการมี Sixpack นี่เป็นการปรับ mindset นะครับ ไม่ยากนะครับ Sixpack นะครับการมี Sixpack มันมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์วิจัยให้คุณเรียบร้อยแล้วว่า คุณจะต้องฝึกกล้ามเนื้อนะครับ มัดใหญ่นะครับในท่า compound exercise อกหลังขาหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์สำหรับคนใหม่นะครับอ้าวไขมันคุณเยอะคุณก็ลดปริมาณนะครับคาร์โบไฮเดรตลงนะครับคุณอยากสร้างกล้าม คุณก็เพิ่มปริมาณก็คือคาร์โบไฮเดรต แป้งขึ้นมาก็แค่นั้นนะครับ มันมีguideline ที่ชัดเจนแล้วนะครับ แต่ทำไมทักษะกีฬามันจะยากนะครับ คุณเห็นไหมครับดิเอโก้เสือเตี้ยดิเอโก้มาราโดน่าและก็ลีโอเมสซี่นะครับ เลี้ยงหลบนะครับ คู่ต่อสู้ทีหนึ่งสามคนสี่คนบางทีดูเห็นไหมมาราโดน่ากับเมสซี่เลี้ยงตั้งแต่ครึ่งสนามครับแดนเองไปยิงประตูนะครับ แล้วทำไมนักฟุตบอลคนอื่นทำไม่ได้ล่ะ นี่ครับผมถึงแค่เปรียบเทียบนะครับว่า ระหว่าง Sixpack กับการมีทักษะกีฬานะครับ ผมบอกเลยว่าทักษะกีฬามันจะค่อนข้างยากกว่าเอาละครับ ก็คือการมี Sixpack นะครับ มันก็จะยากสำหรับบางคนนะครับสำหรับคนใหม่ๆ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน mindset เรื่องนี้ได้นะครับ ว่าเอ้ยเอ้าแล้วคนอื่นก็มีเฮ้ยทำไมเขาก็ฝึกกันเขาก็มี Sixpack กันทั้งโลกอ่ะเออ ให้คุณคิดแค่ตรงนี้เออแล้วทำไมทักษะกีฬาทำไมเราเล่นฟุตบอลนะเล่นกีฬาทำไมเราไปเลี้ยงหลบแบบเมสซี่อ่ะทีหนึ่งสามคนสี่คนเราเลี้ยงหลบไม่ได้ คุณเห็นไหม ผมบอกเลยว่าทักษะกีฬานะครับ มันจะมีความยาก individual อ่ะมันจะมีความยากกว่าการมี Sixpack ดังนั้นแค่ปรับ mindset นะครับสำหรับคนธรรมดา ถ้าคุณปรับ mindset ตรงนี้ได้ หรือคุณเคยเล่นฟุตบอลมาเล่นกีฬามา ถ้าคุณปรับ mindset ตรงนี้ได้นะครับ แต่คุณไม่เคยสัมผัสเรื่อง Sixpack นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายเลย คุณก็คือสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้แต่ถ้าคุณนะครับก็คือ mindset คุณไม่เปลี่ยน Sixpack ก็ยากอ่ะ มันก็ยากอ่ะมันก็ยังยากอยู่นะครับผมก็บอกเลยครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการคิดนะครับ คนที่เล่นฟุตบอลมานาน คนที่เล่นกีฬามานานนะครับ ถ้าคุณอยากมี Sixpack ไม่เคยสัมผัสนะครับ ถ้าคุณปรับ mindset ตรงนี้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณมี Sixpack รูปร่างดีมี Sixpack คุณดีแน่นอนนะครับ คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเพราะการมี Sixpack มันเป็นเรื่องของ mindset นะครับ ผมถึงต้องมาปรับนะครับ mindset ก็คือคนที่ train กับผมอะ เมื่อปรับ mindset ได้แล้วมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดมาเพื่อโม้นะครับจ้วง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 เห็นไหมเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทำไมเขาซัดกันจ้วงจ้วงจ้วงแบบนั้นนะครับ เซอร์จิโอ รามอสนะครับ